พี่น้องครับสวัสดีครับ นะครับ เจ้าใส่รั่วครับ เจ้าใส่ฮั้ว <laughs> นอนกินเลยครับ ไม่ไผมันกินน้ำเลยครับนอนขวางไว้เลยครับนอนทับอาหารไว้เลยครับ ไม่ไผกินน้ำเลยครับ เป็ดไก่จะกินน้ำก็ไม่ได้กินครับ นอนเมบเตียงไว้เลยพอนะครับอาหาร <laughs> จะใส่หัวครับใส่หัวใส่เพื่อนนั้น พุงเพิ่นขาดครับ พุงเพิ่นขาด ใส่ทะลักออกก็เลยหยัดใส่เข้าไปใหม่ยิบ ยิบใส่ให้แบบนี้ครับ วางกัน เป็นนูนๆออกมาครับใส่เพิ่นออกมายิบให้เพิ่นครับ วางแผลมัน ยังตัวเดียวนะครับ แล่นไปแล่นมาขี้ดื้อฮะครับ เจ้าใส่หัว นี่ครับว่ามันขาวๆนะครับตูนๆออกมานะครับนั่นครับ วางใส่ใส่เพิ่นทะลักออกมาแบบนั้นแหละครับ เข้าไปในคอก ตัวใหญ่ครับคอกตัวใหญ่ตัวใหญ่ไล่ออกมาเนี่ย ไปเกาะครับ เกาะตะข่ายสนตะข่ายมันนะ เป็นบาดเป็นแผล นี่ครับใส่พละทะลักออกมาแบบนี้ ยิบให้พากันกลุ่มยิบให้ นอนเตียงไว้พี่นอนทับไว้ไม่ให้เป็ดให้ไก่กิน นี่เขากินอ้อมข้างชีเบิดแล้วเพิ่นเลยลุกบัดนี้ลุกหากิน ของเพิ่นนอนทับ เจ้าใส่หัว <laughs> จากนั้นเพิ่นก็จะไปดุดคอกเป็ดแล้วครับบัดนี้มันมีอาหารในคอกเป็ด คอกเป็ดขุนอยู่ครับมันมีอาหาร เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปดุด บุคอกนะออกแล้วครับบัดนี้ครับ เจ้าใส่หัวนี่ นี่มาเล่นน้ำเขานี่เร็ว แต่ละมื้อบ่ได้เห็นหยังครับไปหาดุดขี้งัวกินนั่นบ้งกินนอนกินไส้เดือนอยู่ครับ ตามคอกงัวนะ เจ้าใส่หัว <laughs> เป็นตัวผู้ครับ เป็นตัวผู้ จักเสียไว้หรือสิปล่อยครับเบิ่งซะก่อน สิไว้เป็นพ่อพันธุ์บ่หรือสิปล่อยให้พ่อค้าเขา เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนครับเพิ่นสิเป็นจั่งใด เพิ่นสิใหญ่ให้ส่ำใดเพิ่นสิลังบ่หรือจั่งใด พุงนี่บ่ให้เว้าครับ ขนาดใส่โปดปานนั้นก็ยังกินขนาดครับ เจ้าใส่หัว ครับ มาแล้วครับ ว่าแล้วบ่ผิดความครับนี่ครับไล่เป็ด นี่ครับไล่เป็ดออกมาทางนอกครับบัดนี้ <laughs> ไล่เป็ดออกมาทางนอกครับไปกินอาหารเป็ดทางในครับบัดนี้ย่างลอยลอยออกมาแล้ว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 ไป ไปแล้วครับไปแล้วนะ <laughs> เออเจ้าใส่หัวครับ ไปแล้วเออ เดี๋ยวชอบคลิปนี้ก็ไลค์ก็แชร์ครับพามาเล่นน้ำเจ้าใส่หัวครับยามเช้า ไปแล้วพวกครับผมไปแล้วไปหากวนเขาอีกเด้อใส่ทะลักอีกเด้อ มีตัวเดียวนะครับตัวป่วน ตัวป่วนตัวน้อยป่วนอยู่นี่แหละมีตัวเดียวนี่แหละ อันนี้นี่ เร็ว มานี่ มาพี่ ความคิดดื้อ สู้มันได้บ่ สู้ดำได้บ่เนี่ยฮะ สู้ดำได้บ่ฮะ